นั่งเรียงหน้ากระดาน โอ้ย นั่งเรียงหน้ากระดานเหรอลูก อยากเข้าห้องเหรอครับลูก อยากเข้าห้องเหรอครับ ดูสิเนี่ย โอ้ยรอพี่ครีม รอพี่ครีม นั่งเรียงหน้ากระดาน โอ้ย ใครจะออกก่อนเนี่ยฮะ ใครจะไปก่อน ตายแล้วลูก นั่งเรียงเอานอนรอ <laughs> ก็ต้องนอนรอ ก็ต้องนอนรอ เอา แอบดูคนนอน ไปใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวหนี <laughs> แอบดูคนนอนครับ เอา แอบดูคนนอน แอบดูนี่ เข้าใกล้ไม่ได้ เข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวตื่น เข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวหนี โอ้ยชอบจังเลยลูกนอนท่านี้ลูกฮะ ชอบมากเลย นอนท่านี้ลูก นอนท่านี้ลูกชอบมากเลย แม่ไม่กล้าเข้าใกล้ โอ้ยนั่นน่ะน่ะน่ะโอ้ย เก่งจังเลยลูก เท้าเท้า หนูชอบนอนท่านี้เหรอคะลูก นอนดูช่อมๆเหรอลูก นอนดูช่อมๆ เทาๆก็ชอบนอนท่านี้มาก แมวญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวหรือเปล่าเนาะแมวผสมญี่ปุ่นเนี่ย จะเป็นแบบนี้ทุกตัวหรือเปล่าเนาะนอนท่านี้อ่ะ ชอบนอนท่านี้เหรอลูก หนูมีความสุขมากเลยใช่ไหมคะ มีความสุขมากเลยใช่ไหมคะลูก แม่ดีใจจังเลย พวกหนูมีความสุขเหรอลูก ขอให้ชีวิตพวกหนูมีความสุขเยอะๆนะลูกนะ ใช่ ไหนนะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน คนตอบอยู่ไหน คนตอบอยู่นี่ คนตอบกินข้าว คนตอบกินข้าว แม่ไม่ไปใกล้ลูกแม่ไม่ไปใกล้หนู มีความสุขใช่ไหมคะลูก คนเก่งของแม่ เป็นไง ฮะ ฮะ โอ้ย นอนทั้งคืนกับแม่ นอนทั้งคืนเลย ดูสิเนี่ยลืมตาไม่ขึ้นเหรอลูก โอ้โหมันลืมตาไม่ขึ้นเหรอลูก มันลืมตาไม่ขึ้น โอ้ย เห็นตาดำนิดเดียวเองนี่ดูสิลูก โอ้ย ตาเจอแสงไม่ได้เหรอลูก <laughs> ตาหนูเจอแสงไม่ได้ครับ ตาหนูเจอแสงไม่ได้ครับผม ผมฝากกระเป๋าของผมด้วยนะครับฝากขายกระเป๋าด้วยนะครับผม อุดหนุนกระเป๋าของผมด้วยนะครับ กระเป๋าหนูสวยนะครับป้อมพี่ครีมออกแบบสกิน ออกแบบลายพวกผมเองนะคะพี่ครีมตั้งใจทำมากเลยครับป้อม ฝากด้วยนะคะฝากอุดหนุนกระเป๋าหนูด้วยนะครับ <laughs> ใบละ150 บาทเองครับผมกระเป๋าผ้าหิ้วไปไหนมาไหนก็ได้ครับ ไปเป็นของฝากของขวัญปีใหม่ได้นะครับผม <laughs> ฝากหน่อยนะครับฝากอุดหนุนหนูหน่อยนะครับผม ทักไลน์แม่มาก็ได้ครับ ID ไลน์แม่ KT 2.5 หรือโทร 080 802 3039 ครับ คนขายของ <laughs> ขอบคุณมากๆครับที่อุดหนุนกระเป๋าพวกหนูกระป๋อม คนดูหน้าตาคนขายของ <laughs> เอ๊ขอบคุณครับก่อนสิลูกขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมดูหน้าตาคนขายของ <laughs> เล็กลักเล็กลัก